กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายลุงป้านาอาและตะลุข้างว่าทุกท่านนะครับได้ยินเสียงเกมนี้แล้วเนี่ยก็คงจะคุ้นหูกันใช่ไหมล่ะฮะมันก็คือเกม Gunbound นั่นเองนะครับแต่เป็น mobile นะครับแต่สามารถเล่นใน PC ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็สามารถเล่นด้วยกันได้ด้วยนะระหว่างมือถือและคอมพิวเตอร์เกมนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเกมของความคิดถึงกันเลยก็ว่าได้นะฮะนะครับแล้วก็ได้ถูกเอามาทำใหม่นะครับในเวอร์ชัน mobile แล้วก็ลงใน PC ด้วยนะครับสามารถไปหาดาวน์โหลดได้ใน Steam นะฮะสำหรับเกม Gunbound นะครับไม่ได้เกมเล่นยากอะไรมากมายนะครับผมอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าระบบในเกมตอนนี้เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับเขาจะมีระบบ World Boss ด้วยครับสมัยก่อนนี้ไม่มีนะฮะบอกก่อนแล้วก็กรุอันนี้ไม่รู้ว่าจะแปลถูกไหมนะแต่มันคือการเหมือนกับว่าผ่าน stage นะครับแล้วก็จะได้ item นะครับเป็นเหมือนกับว่า หินเอฟเฟกต์นะครับเป็น rune นั่นเองนะมาใส่พวกรถเราได้แล้วจะมียศนะครับซึ่งนี่ฮะคุ้นเคยกันไหมฮะกับยศแนวนี้ <laughs> นะครับมันก็คือเอาไว้อวดว่าใครเจ๋งใครไม่เจ๋งนั่นแหละครับตาม rank นะครับเป็น rank นั่นเองเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมระบบภายในเกมว่าเล่นกันยังไงนะครับมันก็จะมีโหมดเล่นกับเพื่อนนะครับหรือจะไปเล่นกับคู่ต่อสู้คนอื่นก็ได้นะโดยการที่เราจะวางเงินเดิมพันนะครับลงไปอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่น Pro Battle และนี่คือรถที่ผมเลือกใช้นะครับส่วนรถเนี่ยหาได้จากไหนรถเนี่ยเราสามารถไปสุ่มกาชาปองได้นะครับหรือไปเปิดซองการ์ดได้ในร้านค้านะครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นแพ็คการ์ดต่างๆนะครับผมแพ็ครถแพ็คตัวละครแพ็คสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับซึ่งเกมเนี่ยทำมาใหม่ออกมาได้ดีนะครับหลายๆคนก็คงเคยเล่นแล้วว่าเกมเปิดมาอย่างยาวนานแล้วมีการอัปเดตเรื่อยๆเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้เนี่ยวันนี้ผมก็มาป้ายยาให้ทุกคนนะครับเอาไว้เล่นแก้เครียดแก้เซ็งได้ครับผู้ชมอ่ะเราไปเริ่ม battle กันเลยวันนี้รถที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะเป็นนี่ครับเป็น Knight แล้วก็จะเป็น fighter นะครับเป็นไอซ์ก็คือช้างแมมมอสนั่นเองแล้วก็จะเป็น mage นะครับเป็น Crow ซึ่ง3ตัวนี้เนี่ยจะมีสไตล์การยิงที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกันในเกมนะฮะ เอาละครับตอนนี้เราก็ไฟล์ match เจอกันแล้วนะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับชื่อเจมส์ ดูซิว่าเราจะชนะเขาไหมเขา rank เยอะกว่าเราด้วยนะ เอาละแบบ Pro Battle คือผมเล่น Pro Battle เพราะผมแบบเล่นจนเซียนแล้วครับ สไตล์เหมือนเดิมเลยครับทุกคนอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเพื่อให้ทันต่อยุคสมัยแล้วก็เล่นง่ายขึ้นกับโทรศัพท์มือถือนะครับ อุ้ยมาถึงยิงไป171แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย คือ mage เขาเป็นตัวแรงอยู่แล้วนะฮะ นะครับการยิงก็คือเราสามารถขยับได้นะครับแล้วมันจะมีแถบอยู่ว่าเราขยับได้แค่ไหนแล้วก็จะมีลมข้างบนทุกคนเห็นไหมฮะตอนนี้ turn แรกมันก็จะไม่บอกว่าลมอะไรนะเราก็เดาสุ่มไปก่อนนะครับมันเฉียงมาฝั่งนี้แล้วก็ดันไปฝั่งนู้นหน่อยนึงหรือก็ยิงครับ เล่นง่ายไหมนี่ครับโดนด้วยฮะโอ้ม แต่ damage เขาแรงกว่าเราเนาะโดนไม่เต็มครับ มันจะมีจุดนะครับว่าตรงไหน perfect ตรงไหนโดนแรงตรงไหนโดนเบาอะไรเงี้ยครับแล้วสามารถ create การต่อสู้ได้ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นทำให้คู่ต่อสู้ตายหรือว่าทำให้คู่ต่อสู้ตกเหวตายอะไรเงี้ยได้หมดเลยครับ ส่วนช้างเนี่ยสไตล์การเล่นถ้าเกิดในเวอร์ชั่นเก่านะครับจะยิงสูงๆแล้วก็ย้อยลงมาโดนหัวเดี๋ยวผมจะลองเล่นสไตล์เวอร์ชันเก่าดู ทุกคนเห็นก้อนเมฆไหมครับถ้าเกิดเรายิงผ่านก้อนเมฆเนี่ยมันจะได้บวกโบนัส damage ขึ้นไปด้วยนะตอนนี้ลม7ผมจะยิงไปแถวประมาณนี้นะครับเพื่อให้ดันไปถูกศัตรู ยิงไปไม่รู้จะโดนไหม อุ้ยเฉียดไปนิดเดียวครับ นะเพราะลมเขาเฉียงลงฝั่งนี้นะ การดูลมเป็นเรื่องสำคัญเช่นกันครับ ต่อไปเป็น turn ของเจมนะเจมยิงมาละและโอ้โหโดนไปหน่อยเดียวเหมือนกันเจมก็ไม่แม่นนะเนี่ย <laughs> สู้ไหวอยู่ครับต่อมาเป็นทางของ ตัวเลเซอร์ของผมนะ ผมจะเน้นให้มันยิงไปแบบไกลๆครับตัวเลเซอร์เพราะตัวเลเซอร์เนี่ยกระสุนเขาจะอิงตามเลเซอร์ที่อยู่บนหัวแล้วนะลม7ผมจะยิงแถวโซนนี้ ผมจะเอาให้แบบ ติด ก้อนเมฆด้วยครับ ไม่รู้โดนไหมนะ โดนครับแต่อาจจะไม่แรงเท่าไหร่โอ้ยก็ได้อยู่นะ190นะครับเพราะบวกก้อนเมฆเข้าไป damage มันเพิ่มครับ อุ้ยอันนี้เขาอัดเลยอะ <laughs> เขาอัดมาเลยอะต่อไปตาช้างแหละ ผมจะใช้กระสุนลูกนี้นะครับเพราะกระสุน2อ่ะมันจะมีความสามารถแตกต่างจากกระสุน1ลม10เลยเหรอ โลลม10เฉียงไปทางนี้เราต้อง นี่ครับไกลๆหน่อย ผมไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะไม่ค่อยมั่นใจเลยไม่โดนครับลม10นี่กะยากมากเลยเฉียงขึ้นบนด้วยอย่างนี้ ทุกท่านเล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะเกิดความเคยชินกับลมเอ๊ะแต่ผมมีแผนอีกแผนหนึ่งนะเขาจะล่วงแล้วเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวผมจะยิงให้เขาล่วงดีกว่าถ้าเกิดเขาไม่ตายนะ ดูซิว่าใครจะตายก่อนระหว่างเขากับผมเนี่ย <laughs> ผมว่าเขาตายก่อนลมทำไมมันโหดจังวะลม10เลยอะทุกคนเห็น item ตรงนี้ไหมครับ เราสามารถเลือกใช้ได้ด้วยนะว่าเราจะใช้ item ไหนนะครับมันจะสุ่มนะสำหรับเวอร์ชันนี้ถ้าเวอร์ชันเก่าเนี่ยเราสามารถ set item เข้าไปได้เลยครับแต่เป็นเวอร์ชันนี้เหมือนกับว่าต้องสุ่มนะฮะ สุ่มให้ว่าจะดวงดีหรือดวงไม่ดีนะครับอุ๊ยโดนไหมขอให้โดนอุ้ยไม่โดนนิดเดียวครับ เขาวิกฤตแล้วล่ะครับแต่ผมวิกฤตกว่านะตายเลยเนี่ยไม่โดนแล้วไปโดนช้างโอเคยื้อเวลาให้ ตัวหน้าเราไปอีก turn หนึ่ง อันนี้ผมโชว์ step เทพให้ดูนะครับเขาเรียกว่า step โอ้ยไม่ได้ว่ะ <laughs> จะยิง ถอยหลังด้วยโอ้โหลม10ผมต้องยิงโซนไหนวะเนี่ยประมาณนี้ครับถ้าลม10แบบนี้ โอ้โหใกล้ไป และตรงนี้นะครับที่ผมยิงไปโดนเนี่ยมันคือหินเพิ่มพลังนะเราสามารถไปยืนอยู่จุดนี้นะครับมันก็สามารถเพิ่ม damage ให้กับตัวรถเราได้เหมือนกันนะลม8สบายใจขึ้นมาหน่อย ลม8เฉียงมาทางนี้แล้วก็ยิงไปนี่เลยครับ ยิงไปตรงนี้เลย นะมันน่าจะย้อยโดนเชื่อดิเต็มๆครับเรียบร้อยไปสู่ขีดเรียบร้อยครับแตกเราโจมตีเขาได้1ก่อนนะ เกมนี้นะครับถ้าเกิดเราทำลายรถเขาได้2ใน3เราชนะเลยนะ สำหรับการดวลแบบนี้ โอ้โหแต่ช้างผมวิกฤตอะดิเขาสามารถเกิดได้1ครั้งครับ ฆ่าตัวรถฝั่งนู้นเขาให้ได้ นะครับผมใช้คูณ2แล้วกันผมมั่นใจมากการยิงในครั้งนี้ลม8เฉียงมาทางนี้ผมจะยิงโซนนี้ครับ โซนนี้ ไปวัดใจกันไปเลย โอ้โหนิดเดียว มันก็จะมีอุปสรรคนะครับเป็นพวกทอร์นาโดอะไรต่างๆที่จะทำให้กระสุนเราไม่ตรงนะต้องเล็งกะแม่นๆครับ ต้องใช้อาศัยความเล่นแบบเคยชินมากๆเอาละความหวังของหมู่บ้าน <laughs> ผมต้องยิงตัวหน้าแล้วครับตัวหลังยิงยาก คือถ้าเกิดใกล้แบบนี้เราไม่จำเป็นจะต้องกะตามลมก็ได้นะครับมันย้อยอยู่แล้วนะ มันไม่ได้สูงอะไรมากครับเรียบร้อยโอ้โหไกลไปอีกโอ้นี่ขนาดไม่ได้กะตามลมแล้วยังโดนนิดนึงครับนี่คือข้อดีของตัวเลเซอร์นะเวลายิงเขาจะมีแบบโดรนบินอยู่ข้างบนคอยฉีดเลเซอร์นะครับ เรียบร้อยครับ kill shot เอาละครับการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับแบบ pro player นะเมื่อกี้สอนทุกคนไปด้วยอาจจะเล่นแบบไม่ได้ใช้สมาธิเยอะคราวนี้เดี๋ยวผมจะแบบเล่นแบบจริงจังเกมเมอร์ ได้ turn เราก่อนด้วยนะ เอาอุ้ยเขามีแมงมุมนะครับแมงมุมค่อนข้างอันตรายนะครับเราไม่รู้เลยว่าลมเท่าไหร่เรา กะมาตรงหน้าเขาสักหน่อยดีกว่า โอเคโอ้ลมไม่แรงมากครับ ถ้าแบบนี้ลมไม่แรงมากเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 3-5 แมงมุมเขาจะแบบมุดได้ครับยิงมาปั๊บแล้วก็มุดนี่เดี๋ยวดูนะกระสุนลูกไหนไม่รู้นะที่มันมุดได้นะครับ แล้วแรงมาก เอาละครับเดี๋ยวผมจะ โชว์สเต็ปนี่ช้างยิงย้อยหลัง <laughs> นะครับคือค่อนข้างมั่นใจนะเพราะลม5นี่ผมไม่เคยพลาดอยู่แล้ว อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ลม5เราจะยิงประมาณนี้ครับ เต็มๆครับผมไม่เคยพลาดอยู่แล้วลม5เนี่ย ดูว่าช้างของเขาจะแม่นหรือเปล่า <laughs> ที่ผมเลือกทำลายแมงมุมก่อนเพราะมันแรงครับถือว่ามันแรงจริง โอ้ช้างเขาก็แรงใช่เล่นนะครับเนี่ย เอาละ โชว์สเต็ป นี่ดีกว่า <laughs> ยิงย้อยหลัง โอ้ยไม่ได้นะลมเปลี่ยนทิศโอ้แล้วผมแบบอยู่ในตำแหน่งที่ยิงยากมากเลยครับต้องเดินหน้าไปหน่อย โอเค เราก็ ลม5เราต้องกะไกลๆไปหน่อยครับประมาณ นี้ ได้ครับประมาณนี้ ถ้าเกิดเล็งตัวหลังอาจจะโดนตัวหน้านะถ้าลม5นะครับเห็นไหมโดนตัวหน้าจริงด้วย นี่ บอกให้เขายิงไม่โดน <laughs> นี่ไงโอ้โหแรงไหมผมบอกแล้วว่ามันเป็นกระสุนมุดครับ ผมต้องจัดการก่อนที่อะไรมันจะย่ำแย่ไปกว่านี้ นะครับโอ้โหเราอยู่ด้วยกันเรามีสิทธิ์ตายหมู่เลยนะ ลมเฉียงลงเราก็หักมา ฝั่งนี้หน่อยครับเอ๊ะไม่ได้สินะ ต้องยิงแล้วฮะไม่ทันหมดเวลา โอ้ไม่โดนครับ เสียดายจัง ไอเทมเมื่อกี้คือมันจะยิงกระสุนนัดแรกและตามด้วยกระสุนนัดที่2นะฮะ งานเข้าแล้วตายหมู่อีกแล้วเรา โอ้ผู้เล่นเก่าแน่เลยเนี่ยยิงแม่นจริงเลย โอเคครับรีบเกิดก่อนที่ช้างเราจะตาย <laughs> ผมขุดดีกว่ารู้สึกว่าการทำให้เขาตกอาจจะเป็นเป้าหมายของเรา เฉียงมาฝั่งนี้เหรอ ยิงตรงตัวเลยก็ได้มั้งครับนะ ลมแบบนี้ผมกะไม่ค่อยถูกนะ โอเค ไอเทมนี้มันจะทำให้เจาะได้ ลึกขึ้นนะครับเผื่อเราจะเล่น step ทำให้เขาร่วงอะไรเงี้ย มา ยิงเข้าไป โอ้ทอร์นาโดซะด้วยอ่ะเดี๋ยวผมต้องเล็งไกลหน่อยแล้วกันถ้าเป็นทอร์นาโดนะครับ เราต้องแบบประมาณนี้ เป็นไงตายเลยครับ คิวช็อต ช็อตทอร์นาโดด้วยทำยากนะครับช็อตเมื่อกี้ถ้าไม่เซียนจริงทำไม่ได้นะครับ เอาละสูสีกันละ โอ้ยคนนี้เขาแม่นจริงๆยอมรับเลยครับแม่นมาก ที่ผมมาอยู่ตรงนี้เพราะ เราเสียเปรียบอยู่นะจะได้ให้เอาทอร์นาโดบังเขาจะได้ยิงยากๆโอ้โหแต่เขาดันแม่นซะนี่ งานเข้าและไอตัวนี้มันเป็นตัวที่อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้ครับ เราต้องแยกกันหน่อยละ เอาละขอให้แม่นเหมือนเมื่อกี้ซูมออกก่อน ติดก้อนเมฆไม่ได้ด้วยนะครับต้องย้อยอย่างนี้นะลม3ใช่ไหม ทอร์นาโดพัดเรายิงตรงตัวไปเลยครับถ้าลม3แล้วทอร์นาโดพัดแบบนี้ มันจะแรงครับมันจะแรงขึ้นไปอีกหน่อยนึง โอ้โหเขาแม่นเกินไปว่ะผมว่า <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่ผมทำ damage เพิ่มเติมได้นะครับลม3อีกแล้วผมไม่มี item เหลือใช้แล้วครับผมต้องพึ่งดวงแล้วล่ะผู้ชม ลมเฉียงไปฝั่งนู้นบวกทอร์นาโดเราต้องแบบมาประมาณนี้เลยครับ โอเคหวังดวงแล้วล่ะวินาทีนี้ ขอให้โดนสวยโอ้โหนิดเดียว เขาแม่นมากเลยอะผมว่าเขาแม่นแปลกๆ <laughs> เซียนจัดเลยผู้เล่นเก่าแน่เลยครับ ดูดิ ช็อตทอร์นาโดไม่พลาดครับแล้วเรียบร้อยครับเขา คิวผมไป2ตัวติด อ่ะไม่ชนะนะเห็นไหมเกมนี้แบบคนเล่นเก่งๆก็เยอะนะครับ ถ้าเกิดเราวางเดิมพันไว้เราก็จะเสียเงินเห็นไหมตังค์ผมหมดแล้ว <laughs> นะเอาละครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Gunboundmobile นะครับก็ไปหาโหลดมาเล่นได้นะทั้งมือถือแล้วก็ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับสามารถเล่นได้ทั้ง2อย่างเลยนะ2แพลตฟอร์มเลยครับ เอาละครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวจะเอาเกม น่าเล่นน่าสนใจมาป้ายยานะครับมานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่เกมหน้าครับบ๊ายบายครับ